สวัสดีครับ ผมพีนะครับ จากช่องทำผมลงทุนคริปโตนะครับ พบกันในหัวข้อ Binance Coin หรือว่า BNB นะครับนับขึ้นหรือเว็บยังไง ก็จะมาอัปเดตวิเคราะห์กราฟประจำวันด้วยของตัว Binance Coin แต่ว่ามีมุมมองไอเดียในการเทรดอย่างไรอัปเดตสถานขึ้นด้วยนะครับเราไปดูว่าจะนับขึ้นได้ยังไง รวมถึงหาไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์วันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของตัว BNB หรือว่า Binance ที่เราคุยกันในสัปดาห์ก่อน น่าจะ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเลย ก็คือผมบอกว่าถ้าราคามันลงมาตรงนี้ เดิมจริงๆมองว่าตรงนี้มันน่าจะขึ้นต่อ แต่ปรากฏว่ามันลงมาแล้วมัน side way นะ เอาไม่อยู่ สุดท้ายลงมาอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็คือคล้ายๆกับ ในเส้นสีน้ำตาลนั่นแหละที่ที่ตีไว้ก็คือตรงนี้อันเล็กๆอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะขึ้นกลับตัวขึ้นต่อได้ เพราะว่าแต่เวลาในการใช้มันมีมากกว่าแต่ใครที่ได้ซื้อก็น่าจะได้อย่างน้อย ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นแล้วแต่คนนะครับ หรือว่าจะสูงกว่า ซึ่งราคาจริงๆมัน หกร้อย กว่าๆแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ถือว่ารอบที่แล้วพอได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูของรอบนี้กันบ้าง นะครับ ในส่วนของใคร ที่อยากได้มุมมองแผนเพิ่มเติมนะครับ ก็ เดี๋ยว แอดในส่วนของตัว ไลน์ นะครับ เลือกมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดคำว่าเพิ่มเติม ตรงนี้ แล้วก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเลือกมาที่ด้านล่างนะ จะมีในส่วนของตัว กลุ่ม พูดคุยแผนนะครับ แอดมาที่ ไลน์ แอด พี คริปโต นะ P E A C H C R Y P T O หรือว่าคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ จะเป็นกลุ่มอัปเดตแผนมุมมองการเทรดทองคำ บิตคอยน์ นะครับ แล้วก็คริปโตสลับกันไป ในส่วนของใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด เดี๋ยวจะเริ่มต้นลองเทรดนะครับ ถ้าอยากเทรดคริปโตอย่างเดียวก็มีเลือกทั้ง Binance แล้วก็ Bitkub ส่วนใครอยากเทรดทั้งทองคำคริปโตหุ้นอเมริกาด้วยก็เปิดบัญชีกับทาง โบรก Exness ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ข้อดีคือ มีสินค้าให้เลือกเทรดหลากหลาย แต่ต้องมีความรู้เรื่องกราฟด้วย เพราะว่าความเสี่ยงก็จะสูงมากกว่า ตัวสองอันนี้นะเพราะสองอันนี้มัน ไม่มี margin นะครับ ไม่ต้องเติมเงินนะครับ ถ้าระยะยาวปอดกลับมามันก็กลับมาบวกได้ แต่อันนี้ถ้าไม่เติมเงินเนี่ยเงินทั้งหมดอาจจะหายได้ อันนี้คือความแตกต่าง ทีนี้ ในส่วนของตัวแผนที่เราคุยกันในรอบก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เรามีอัปเดตตัว Ethereum ไป ก็เราก็บอกว่าผมบอกว่าถ้ามันขึ้นมาตรงนี้มันมีโอกาสขึ้นอีกสักขาหนึ่ง ถูกไหม เราก็เลยหาจังหวะ ถ้าย่อมาจริงหาจังหวะในการ buy แต่มันไม่ได้ย่อมา มันขึ้นไปต่อเราเลยหาจังหวะ ในการ sell หรือ short ก็น่าจะได้ตรง short นี้อยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าตรงเนี้ยมันอาจจะย่อให้มันมันไม่ย่อนะ มันขึ้นไปชนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยย่อมานะครับ ทีนี้ใครที่ที่ที่ sell มาหรือ short มาอาจจะต้อง บังทุนถ้าจะจะลุ้นต่อหรือว่าแบ่งปิดเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อยู่ อันนี้ต้องระวัง นะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัว Binance Coin อันนี้ก็คือกรอบในรอบที่แล้วมันทะลุมาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ time frame month เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะ ขยายขึ้นมานะครับ ในส่วนของกรอบ time frame month ตัว BNB หรือว่า Binance Coin นะครับ ในมุมมองของการนับคลื่นสิบคลื่นนะครับ ก็ เรามองว่าอะไรครับ ตรงก้อนนี้ ตรงก้อนนี้คือ segment ที่หนึ่ง มองมองจะมองคล้ายๆกับ Bitcoin ก็ได้เป็นเป็น non ก็ได้คือ A B C นะครับอยู่ที่ว่า C จบหรือยัง ถ้า C จบแล้วก็เตรียมพัก X แล้วขึ้น A B C อันนี้คือไปต่อเป็นเทเรื่อยๆ กับเป็นโครงสร้าง sideway คือจบขึ้น A แล้วก็อาจจะพัก B อะไรแบบนี้แล้วก็ sideway ต่อ หรือ จะเป็น Impulse ในภาพใหญ่ก็คือเป็นคลื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคลื่น A B รูปแบบของ flat แล้วเดี๋ยวมีขา C แล้วขึ้นต่อ อันนี้ก็ได้หมด อันนี้เป็นเป็นภาพใหญ่นะในมุมของของการสืบคลื่นคร่าวๆ แล้วแล้วก็เป็นเรื่องสองนี้ ครับ ทีนี้ในส่วนของเคสที่ตามผมตามเป็นเคส non ก่อนนะมองคล้ายๆกับ Bitcoin นะก็คือเทรนชุดนี้ก็คือท่อนนี้ถามว่าท่อนนี้มีโอกาสจบหรือยังส่วนตัวก็มองว่า ยังลุ้นต่อได้นะครับ ก็คือเรามองว่าอะไรครับ ตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ ลุ้น segment ที่ห้าได้อยู่เพราะฉะนั้น ราคาตอนนี้ ค่อนข้างสวยนะในการลุ้น segment ที่ห้าผมตีกรอบให้เป็นชุดเดียวกันแล้วกัน ให้เป็นสีเขียวเหมือนกัน พอตรงนี้ลุ้น segment ที่หนึ่ง segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่สี่ตอนนี้น่าจะจบตรงนี้ นะครับอ่ะกรอบมันจะเป็นประมาณนี้ ก็คือหนึ่งชุดสองชุดสามชุดใช่ไหมแล้วก็จะมีชุดดีกรีย่อยก็คืออะไรครับหนึ่งสองสามสี่กำลังลุ้นห้าที่ระวัง target ตรงนี้ เพราะนั้นเราไปดูโครงสร้างย่อยต่อครับว่ามันจะ support ของสถานคลื่นที่เรามองเนี่ยไปได้ถึงไหมซึ่ง time frame month อีกสามวันปิดแบบนี้ได้เนี่ยดูดีเลยนะมีลุ้น all time high อีกรอบหนึ่งนะถ้าดูทรงนะ ทีนี้ ในส่วนของตัว segment ที่สี่เราวัดเป้าไว้ก่อนครับ ตอนนี้ segment ที่ ที่ที่สามอะ segment ที่สี่จบน่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็คือเป้านี้ ถ้าเป็นโครงสร้างของ non โครงสร้างของ non นะครับ หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าตรงนี้เป็น impulse ไหม ตรงนี้เป็นคลื่นขยายนะยาวถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นชุดนี้เป็น impulse ได้อยู่แต่เหลือดูว่ากฎมันสลับกันไหม ถ้าสองเป็นแฟลตไหม สองมันก็ปิดเกินแฟลตไปนิดนึง นะครับหกสิบแปดเกินไปนิดนึงกึ่งๆนะว่าจะเป็นแฟลตหรือเป็นซิกแซก ขอไปตวัดตรงนี้ อ่าน่าจะเกินเพราะฉะนั้น สองมีโอกาสเป็นแฟลต ทีนี้สองเป็นแฟลตแต่สี่ดูมันก็เป็นแฟลตเพราะฉะนั้นมันไม่ไม่เข้าสู่กฎการสลับ ยกเว้นว่าสี่จะทำตัวเป็น triangle ก็คือ sideway ลงมาอีกขาหนึ่งก็คืออาจจะเป็นขา A ขา B ขา C ขา D ขา E อย่างเงี้ย ค่อยขึ้นอันนี้เป็น impulse ที่ลุ้นขึ้นขึ้นห้าได้ นะครับแต่ตอนนี้อาจจะมองเป็นเคสนอนก่อนก็ได้ก็คือ A B C X และขึ้น A ถ้า A ที่ดีไปได้ถึงตรงโซนนู้นเลยเพราะนั้น เก้าร้อยเจ็ดถึงหนึ่งพันสิบเจ็ดอันนี้เป็น target สูงสุดของรอบนี้ แต่จะถึงไม่ถึงเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนครับก็คือ หกเก้าสี่ตอนนี้ถึงแล้วแล้วก็แปดสองศูนย์นะครับเอาเป้าของขึ้นห้า ก่อนกรณีถ้าเกิดมันอยากเป็น impulse นะแต่ดูทรงถ้าเอาตามทฤษฎีเนี่ยมันไม่เข้าสู่กฎการสลับนะครับยกเว้นว่าสองมันไม่ใช่แฟลตอันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ logic ของสี่มันเป็นแฟลต ก็ไม่ควรเท่าไหร่เพราะสี่เป็นแฟลตเนี่ยมันอาจจะเกิดห้าขยายแทนได้ถ้าขยายแทนได้ก็อาจจะมาเห็นถึงโซนนี้หรือสูงกว่า นะครับ ดังนี้เราตีขอบเขตของนอนในภาพใหญ่ไว้ด้วยแล้วกัน นอนในภาพใหญ่ของชุดนี้ชุดนี้มันยาวลงมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเข้าข่ายของแฟลตเพราะนั้นนอนในภาพใหญ่ ถ้าเป็นแฟลตนอนในภาพใหญ่ก็คือยาวได้ถึง หนึ่งพัน ตีกลมๆถ้า สามสิบแปดจุดสอง มาดูด้วย อยู่ที่ประมาณ แปดแปดห้า อ่ะอันนี้ก็คือกรอบของภาพใหญ่ที่ถ้าเป็นแนวขึ้นได้สูงสุดของนอนชุดนี้ แต่ถ้าเทียบความสมส่วนตอนนี้มันน่าจะถึงแล้วนะ อ่ะถ้าเทียบความสมส่วนของนอนชุดนี้นะก็คือ A B C เนี่ย ก็คือไปได้ถึง แปดเจ็ดห้า เพราะนั้น ตรงนี้เป็น target ในการขึ้นได้หมดเลยเป็น upside เป็น upside ทีนี้เรามาดูว่าโครงสร้างด้านในเป็นยังไงบ้าง จุดเริ่มต้นของชุดนี้ อาจจะมองที่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยหรืออาจจะเป็น low นี้เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งที่ time frame week นะครับ เราไปดู week ครับ ตรงนี้มีหนึ่งขา สองขาสามขา นะครับ เราไปดู time frame week ก่อนจะดู week ถ้าเราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์นะเราจะเห็นว่าโครงสร้างราคามีการปรับ เอาเทียบ swing high swing low เนี่ย อาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สองผมปรับ กรอบนี้ให้ก่อนนะครับเอาคนละสี ให้เป็นสีน้ำเงิน นะครับเป็นสีน้ำเงิน อ่ะ แล้วก็ชุดนี้ให้เป็นสีเขียวเหมือนกันเพราะว่าเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันโอเคดู time frame week ต่อ ในส่วนของ Time Frame Week พอเรามาดูโครงสร้างด้านในเนี่ย ถ้าเรามองตรงนี้ ด้วยเนี่ย อืม ถามว่าได้ไหมก็ได้นะ แต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นน้อยมากกว่า จุดเริ่มต้นจริงๆน่าจะเป็นชุดนี้ น่าจะเป็นที่โลนี้ ประมาณห้าร้อยเจ็ด ตรงนี้มองว่าเป็นน้อย อืม นี่เป็นขา A เนี่ยนะ ถ้าจะเป็นขึ้น A โอเค มันก็ได้ แต่ไม่เป็นไร ผมเอาจุดเริ่มต้น ถ้ามองตอนเป็นน้อย น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณห้าร้อยเจ็ด ทีนี้โครงสร้างย่อยภายในตัวเนี้ย มันเราเห็นแล้วว่าราคามีอะไรครับ segment ที่หนึ่ง segment ที่สองกำลังลุ้น segment ที่สาม ซึ่งถ้าเทียบไซส์กันเนี่ย ผมมองว่า ก็ยังมีโอกาส ที่จะลุ้นขึ้นต่อเดี๋ยววัดก่อนครับ ถ้าชุดนี้เป็นในรูปแบบของ Impulse ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณโซนเจ็ดร้อยแปด เพราะฉะนั้นตีซะตัวเลขกลมๆ target ในการขึ้นรอบนี้เจ็ดร้อยบวกๆน่าจะมีโอกาสได้ทดสอบ ก็คืออาจจะเป็นเจ็ดร้อย กลมๆหรือเจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยมีโอกาสที่ อาจจะขึ้นมาทดสอบได้ นะครับ หรือสูงกว่า อันนี้คือเป้าในภาพย่อย ทีนี้ยังไม่ชัวร์นะว่าชุดเนี้ย มันเป็นโครงสร้างของแบบนี้หรือเปล่าคือ หนึ่ง segment สอง segment แล้วขึ้น segment ที่สามกับอีกแบบหนึ่งก็คืออะไรครับ segment เนี่ยเป็น segment ที่สองทั้งหมดนะครับ แล้วมีมีคลื่นย่อย อาจจะเป็น A B C แบบนี้ เดี๋ยวลองวัดว่าถึงดีกรีขั้นต่ำ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไหม เทียบกับ A ไม่ถึงมันก็ ไม่เข้าข่ายของ Strong B C fail นะ เพราะมันไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึงไหม ไม่ถึง เพราะฉะนั้น มันอาจจะดูเล็กเกินไป อาจจะดูเล็กเกินไปก็คือเลยมาว่าตรงนี้อาจจะเป็นคนละชุดคลื่นกัน อันนี้ก็เป็นดีกรีแม่ อันนี้เป็นดีกรีลูก แต่สิ่งที่เห็นเหมือนกันก็คือ มันเป็นฝั่งเทรนด์ทั้งคู่ ก็คือปรับตัวขึ้นต่อได้ ถ้าเป็นโครงสร้างนี้ก็คือลุ้นตรงนี้ แต่ถ้าเป็นชุดนี้ จบที่ชุดนี้อะไรลองวัดคร่าวๆนะ มันก็อาจจะไปที่ที่ไฮเดิมก็คือเป็นโซนด้านบนนั่นแหละ แต่เราเราหวังแค่นี้ก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้น ในภาพระยะสั้นเดี๋ยวเราไปซูมดูก้อนนี้ เราตามเป็นอะไรครับ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม นะครับ ผมเปลี่ยนสีนะเป็นสีชมพู ตัวนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม ของอะไรครับ ตอนนี้เราตามเป็นคลื่นห้าหรือ A ในภาพใหญ่ถูกไหม ตอนนี้เรามองว่าจบคลื่นสี่หรือ X wave ไปแล้ว เพื่อเตรียมขึ้นห้าหรือ A ในภาพใหญ่ แล้วก็ drop มาดูตรงนี้ มันก็จะมีอะไรครับ มีคลื่นหนึ่งย่อยนะครับ ผมเปลี่ยนสีให้ดูง่ายขึ้นนะครับหนึ่งสีฟ้าหรือ A ย่อสองสีฟ้าหรือ B กำลังขึ้นสามสีฟ้าหรือ C แล้วก็จะมีดีกรีสีดำนะครับ ก็คืออะไรครับหนึ่งหรือ A สีดำย่อสองหรือ B สีดำกำลังลุ้นสามหรือ C สีดำเพราะนั้นเป็นฝั่งของเทรนที่แรงทั้งคู่นะครับสามหรือสี่สีดำอยู่ที่ว่าถ้าทำตัวดีอาจจะทำให้สามหรือสี่สีฟ้าไปต่อได้ ทีนี้ในส่วนของชุดสีดำเราซูมเข้าไปดูตรงนี้เราวัดชุดนี้ครับ ตอนนี้ชุดนี้ยาวประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็น impulse ก็ไปถึงโซนด้านบนโซนเดียวกัน เพราะนั้นเดี๋ยวเรา mark ต่อ อันนี้เป็นดีกรีเล็กกว่าผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าละกัน ฟ้าอ่อนเพื่อซูมเข้าไปดู time frame day ตอนนี้ว่า loop ตรงนี้มีโอกาสใกล้ใกล้ครบหรือยังนะครับ drop ดู time frame day ครับ เราไปดู time frame day โครงสร้างราคาของ time frame day เนี่ยถ้า in case ก่อนหน้ามองเป็นชุดเดียวกัน ตรงนี้เป็นคลื่นปรับ เป็นคลื่นปรับที่จะขึ้นต่อ ถ้าเทียบไซส์ตรงนี้เริ่มมีมีขนาดใหญ่นะ ถ้าดูดูดูด้านในเนี่ยดูด้านในตรงนี้มีมีขนาดไซส์ที่ใหญ่ แต่ถ้าเทียบตรงนี้ก็ยังดูเล็กกว่า เพราะนั้นถ้าเทียบเอาดีกรีสีฟ้านะครับ เป็นเกณฑ์ ถ้าดีกรีสีฟ้าเนี่ย segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามเนี่ยผมใช้คำว่าน่าจะจบนะ แปลว่าอะไรครับ ตอนเนี้ยชุดเนี้ยมันน่าจะทำเป็นดีกรีสีฟ้าเหมือนกันที่เป็นชุดเดียวกัน ก็คือดีกรีสีน้ำเงินอ่ะสีสีฟ้าที่ผมเขียนก่อน ก็คือมองว่าตอนนี้เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามนะครับ ตอนนี้กำลังทำ segment ที่สี่ซึ่งอาจจะเป็นขาแรก ขา A ขา B แล้วอาจจะมีขา C อีกนะครับ ก็คือให้ไซส์มันใหญ่กว่า อันนี้ก็คืออาจจะเป็นเล่นของระยะเวลาได้ แต่อันนี้คือเล่นของในเรื่องของระยะทาง เพราะระยะทางตรงนี้มากกว่า ตรงนี้เกือบเท่าหรือสองเท่า เพราะฉะนั้นอาจจะยังอยู่ sideway ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อาจจะ sideway ลงมาอีกขาหนึ่งนะขึ้นเลย หรืออาจจะเป็น triangle อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บ่งบอกก็คือตอนเนี้ยถ้าชุดเนี้ยถ้าเราซูมเข้าไปดูผม mark จุด high ไว้ก่อน จุด high ของชุดนี้นะผมเอาเป็นสีฟ้านะเป็นเกณฑ์เดียวกันก่อน มองเป็นเกณฑ์เดียวกันก่อน แต่ถามว่ามันจะเป็นคลื่นย่อยที่ไม่จบได้ไหม คำตอบก็คือผมมองว่า มันไม่ได้ตรงที่เพราะว่าอันนี้ week มันปิดเป็นแท่งแดงแต่ week อันนั้นยังไม่ได้เพราะนั้น ตรงนี้มันยังเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันอยู่ อืม โครงสร้างชุดเดียวกันอยู่ผมก็เลยมองว่า ถ้าถ้าจะถ้าเป็น segment ที่ ที่สี่ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเห็นแรงขาย นะครับอาจจะต้องเห็นแรงขายแต่ยังไม่ได้ชัดเจนแต่เอาเป็นว่าโครงสร้างด้านในเนี่ย มี การทำราคาก็คือตรงนี้หนึ่ง segment นะครับลงมาเป็น segment ที่หนึ่งกำลัง rebound segment ที่สอง อาจจะมองเป็นอะไรครับขึ้น A ขึ้น B นะครับอาจจะมีขึ้น C ไหม นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกรอบ ทีนี้คำถามก็คือชุดเนี้ยจบหรือยัง คำตอบก็คือถ้าเราวัดจาก target ตัวนี้กราฟด้วยสายตาก็ ใช้คำว่ามีโอกาสจบแต่ยังไปได้ถึงตรงเนี้ย ก็ยังขึ้นต่อได้นะเพราะนั้น พอเราซูมเข้ามาดูในท่อนนี้จริงๆนะครับท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามเนี่ยท่อนเนี้ยสามารถ ย่อย่อยๆแล้วพักแบบนี้เราไปต่อตรงนี้ได้อีกนะครับถ้าแรงขายไม่เยอะแต่ถ้าแรงขายเยอะเมื่อไหร่จะเข้าสู่เกณฑ์ของการพักของขา C ทันที เพราะฉะนั้น ไปดูกรอบในการเทรดนะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวผมขอดูสี่ชั่วโมงกันหนึ่งชั่วโมงอีกนิดนึง ถ้าดูจากสี่ชั่วโมง โครงสร้างราคาของท่อนนี้ ที่จะไปต่อก็ หนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ตอนนี้ยังก้ำกึ่งนะว่าเพราะโครงสร้างด้านในของชุดเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ก็คือลุ้นขึ้นต่อห้าได้เลย นะครับหรือจะพักตัวลงมาอีกสักนิดนึง เพื่อให้เป็นชุด โครงสร้างที่ใหญ่กว่า ก็ได้เพราะนั้นถ้ายังยืนเหนือหกห้าสองเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับยังลุ้นที่จะไปต่อ ลุ้นไปต่อหา target zone ด้านบน พอเราแบ่งเอาแค่ท่อนนี้ก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามแต่ใน segment ที่สามตรงนี้ก็จะมีอะไรครับมีชุดสีดำอีกก็มีหนึ่ง segment สอง segment รวม segment ที่สามดิแต่ถ้าเกิดว่าสีดำมันขายมาเยอะ ขายมาเยอะนะครับสมมติสีดำมันขายมาเยอะมันก็จะมีอะไรอีกครับ ถ้าสีดำขายมาเยอะ ไอ้ตรงโครงสร้างเนี่ยอาจจะ confirm ว่าจบทันทีแต่มันจะมีโครงสร้างของภาพใหญ่ที่เป็นตรงนี้รองรับอยู่อีกทีหนึ่ง ตามทันอยู่นะเพราะนั้น กรอบในการเทรดเดี๋ยวไปดูกรอบในการเทรดของหนึ่งชั่วโมงผมเลยมองว่า ถ้าราคาของตัว Binance Coin หรือว่า BNB นะครับย่อลงมาไม่หลุดโซนนี้ โซนแรกนะครับไม่หลุดโซนแรกก็คือลุ้นเป็นโครงสร้างของชุดที่ยังไม่จบ หกเจ็ดสองถึงหกหกหนึ่งลุ้นที่จะฟื้นตัวไปต่อได้ นะครับแต่ถ้า ปรับตัว rebound ไปไม่ได้แรงมากนะแล้วลงต่อ ก็อาจจะมีโอกาสลงมาถึงตรงนี้ได้ หกสามห้าถึงหกสี่เจ็ด นะครับซึ่งถ้ามาถึงตรงนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรครับ เป็นโครงสร้างของ โครงสร้างของภาพใหญ่แล้วก็คือ segment ที่สี่ที่เรามองว่าตรงนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สองถูกไหม อืม segment ที่สองและนี่คือ segment ที่สามทั้งหมดนี้กำลังทำ segment ที่สี่เนี่ยตัวนี้อาจจะอยู่ในขาสี่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราซูมเข้าไปดูนะครับถ้าตรงนี้เป็นโครงสร้างของท่อนนี้ที่ยังไม่จบหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment รุ่น segment ที่ห้าเนี่ยผมมองว่าตรงนี้น่าจะรับอยู่และลุ้นทดสอบ high เดิมหรือโซนสีส้มด้านบน แต่ถ้าเด้งและลงต่อเนี่ยมีโอกาสเป็นขา C ตรงนี้ก็อาจจะลุ้นฟื้นตัวในภาพระยะกลางภาพใหญ่นี่ นะครับเพราะนั้น ย่อมาขา buy ก็ยังน่าสนใจ นะครับแต่ถ้าต่ำกว่านี้อันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับส่วนโซนแนวต้าน ถ้าราคาขึ้นต่อได้ ผมก็มองว่าถ้าเป็นโครงสร้างชุดนี้ที่ยังไม่จบอาจจะดีดและไม่ผ่านตรงนี้ อาจจะมีการย่อหรือพักตัวก่อน หกแปดเจ็ด แล้วก็หกเก้าสี่นะครับอาจจะย่อหรือพักตัวสั้นๆได้ตรงนี้อาจจะหนักในสั้นๆได้ นะครับ ส่วนถ้าย่อมาแล้วยังยืนได้ดีต่ออาจจะมาเข้าแทนเนี่ยเพื่อไปลุ้นโซนด้านบน นะครับส่วนแนวนี้ก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้ย่อแล้วตรงนี้ต้องระวังอาจจะทะลุไปได้แต่ถ้าพุ่งขึ้นมาพรวดเลยแนวเจ็ดร้อยกับเจ็ดร้อยแปด อาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นโครงสร้างของ ขาที่สามชุดนี้หนึ่งสองสามนี่มองตรงนี้ถ้าตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งย่อยอย่างเงี้ย หรือ ถ้าเราดูจาก time frame สี่ชั่วโมง ก็จะมีชุดนี้ หนึ่งสอง นะครับสามสี่ อันนี้สี่อาจจะแค่นี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้เพื่อลุ้นห้า ซึ่งมันอาจจะทะลุโซนสีส้มไปได้ นะครับเพราะนั้น ขา sell ขา short อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะเล่นรอบย่อสั้นๆไปก่อน นะครับขา buy ยังได้ลุ้นมากกว่าแต่ถ้าต่ำกว่าหกสามห้าเมื่อไหร่ ขา buy อาจจะเสียเปรียบขา short หรือขา sell ได้ โอเคประมาณนี้ครับแผนของตัว Binance Coin หรือว่า BNB แล้วก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก